จะมีเห็ดผึ่งแดงขาลายเห็ด ละโงกเนาะจ้ะ
เห็ดผึ้งหวาน
แล้วก็เห็ดผึ่งหวานเห็ด
บดดิน
บดดินกับบ่หลายเนาะจ้ะก็เห็ดนาแหลประมาณ10ดอกหน่อยๆเนาะ
ครับ ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นละโงกกับผึ้งแดงเด้อครับ
นี่จ้ะ
ตัวนี้ล้วนๆเลยครับ
เป็นเห็ดมันปูเนาะจ้ะ
ครับล้วนๆ
ขาใหญ่ๆอวบๆเด้อจ้ะ
ครับ
จุ่มๆเลย
ตัวดอกดีๆนะ
ป๊าดพี่น้องนี่ กำลังเป็นเสือก็มี
เห็ดนี่ล่ะเนาะน้องเพิ่นออกเรื่อยๆเนาะ
นี่จ้ะป๊าดขา
ครับผึ้งแดงขาลายนี่แหละ
ป๊าดดอก
งามคักเนาะ
นี่เดี๋ยวดอกง่ายๆไม่เห็นแน่นอน
เฮ้ย บ่ ดอกหน่อยแห้ง
เสียงปาดขา
กินแห้งเนาะ
ชึบชึบ
ขาแน่นครับผมพันออกใหม่ ขาแน่นขาสวย
เหลือง เหลืองปานขี้หมิ่น
ตัวนี้อยู่ในห่มบ่ สีมันเข้ม
ใบตองบ่ได้ปลูก เฮ็ดมันปูเด้อจ้ะ
มันปูใหญ่เนาะ
มึงขาเพิ่นหน่อย
แม่นครับ
พุ่นน่ะมือเป็นแต่พัดแฮะ
ผัดน้ำมันหอย แกงกระแสบครับผม
ดิน งามเนาะ
ดินงามดอกใหญ่ว่ามันเฮ็ดเมืองนอก
ดอก พุ่นน่ะปื้อ
พุ่นน่ะ โอ้ยพอยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าหาเห็ดเนาะน้องเพ่น
จ้า
ครับผมพิกัดไม้กับป่าบนบ้านสะหอมคือเก่าเด้อครับตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันวันที่เท่าใดน้องเพ่น
วันที่24พฤษภาคม พ.ศ. 2568เด้อจ้ะ
ครับผมมาลุ้นมาชมน้ำลุงน้ำหลานเด้อครับสิมานบ่มื้อนี้ก็มาพ้อเห็ดแล้วครับให้เป็นลุงในบ้านเป็นหวานในสวนเนี่ยเด้อครับ
เป็นเห็ดแดงขามเนาะจ้ะ
ครับดอกแรกแหกหมานครับผมแดงข้ามครับ วันนี้มาพ้อกันในบรรยากาศฝนตกเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะป๊าด
ครับผม แดงขาลายเด้อครับตัวนี้ เก็บเลยนะ
ดอกใหญ่เนาะจ้ะ
ครับ ดอกหน่อยเพิ่นเนาะอีแม่
กำลัง แม่นจ้ะกำลังหมุนขึ้นเนาะจ้ะ
ครับ นอนขาเลยคนนี้
<laughs> เมื่อยบ่เพิ่นนอน บานใหม่เด้อจ้ะ
ครับ
ป๊าดฝนตกถืกซี่เพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ แดงขาลายเด้อครับ
สอง ใหม่ๆเนาะจ้ะ นี่น่าแหลโซเซแล้วเด้อจ้ะ
นาแลเด้อครับ
น่าแหลเนาะจ้ะ
ครับ
เป็นแดงขาลาย
ครับ
ออกใส่กันแน่บาด
ก็นาแลเนาะ
แม่นจ้ะ
คุณดอกหนึ่งงามๆเลย
เอาดอกนี้ก็
ขาลาย
เห็นบ่
เอ๊
จุ่มงามๆเด้อจ้ะ
แกงแซ่บแซ่บครับผมเห็ดผึ้งแดงขาลายกึดๆดีครับผม มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แห้งครับ เป็นน้ำเกียงเป็นน้ำงามเนาะเห็ด
นี่ค่ะ เอ้าหลายดอกเลยนี่
สามหมดเลย สี่กับดอก
โอ้ มันเป็นตาอ่อนสอนเนาะจ้ะ
ห้ามคือเก่าเนาะเห็ดกำลัง2-3มื้อ
เอ้ยดอกใหญ่ๆแม่จ้ะ
ขาหมกๆเนาะ แมวตอมหวนๆเลยดอกนี่
มันจะแม่นโยงบ่
จังหวะที่ละ
เห็ดออกนอกเด้อจ้ะ
ครับงามๆครับผม
เอ้ยดอก
ขางามเนาะ
โอ่งนกเนาะจ้ะ
แม่นครับ
มีไข่หนึ่ง อ้าวหน้าแหล่เด้อจ้ะ
หลายๆเด้อครับ
กำลังออกเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ขี้ตมติด เอ้ยขา
งามเนาะ
น่าสิออกเนาะแต่บ่ทันได้ผลใบตองเนาะอ้ายเนาะ
แม่นมื้ออื่น
ต้องนำเบิ่งอีก
มื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นละ ออกงามๆเนาะ
แม่แข็งดี
แข็งจืดเด้อครับเพิ่นนี่ล้างง่าย
ต้องยานมุนเนาะจ้ะ
ครับแข็งเฮ็ดหน้าแดง
อีก2 มื้อ อีก2 มื้อคิดว่าสิได้หาบหน่อย
ปีนี้คาดว่าสิหลายอยู่เพราะว่าเห็ดองนกหลาย องนกบ่น้องเพิ่น
แม่นจ้ะ น่ะออกแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ผลเนาะอ้าย
แม่นครับ
บ่ทันวิดตองเด้อจ้ะ
เอาอุยุอายะ
มื้ออื่นนี่แหละ บานใหม่เด้อจ้ะ
ครับ ละโงกกำพร้าครับผม
<laughs> เฮ็ดมันปูเด้อจ้ะ
มันปูใหญ่เนาะ
มึงขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
พุ่นน่ะเบ้ยเป็นตาพัดแฮะ
ผัดน้ำมันหอย แกงกระแซ่บครับผม
ดิน งามเนาะ
ดินงามดอกใหญ่ว่ามันเห็ดเมืองนอก
ดอก พุ่นน่ะปื้อ
พุ่นน่ะ โอ้ยพอยังไง พุ่นแล้วกกบากถึงมันที่อายเห็นมื้อน่ะกำลังน้อยๆจักสิยังจักบ่
ไปเอาเนาะ อึ๊บไว้ใส่ตากัน
ได้บ่อีแม่
ได้ดอกนึงจ้ะ ดอกนี้ได้ ปาดขาเพิ่น โอ้ขา สีเป็นจากลาลาเนี่ยเนาะ
ฝนห้ำธรรมดาเหลืองครับผม ถ้าดินงามดินสมบูรณ์นี่ก็ดอกใหญ่ดอกหนาครับผม ขางามขาหมุก
ดอกนี้อ้าย ดอกมันเอาบ่ได้เด้อจ้ะ
ดอกนี้บ่เอาเด้อครับ
ขาเป็นขาดิ
งามเนาะ
เบิ่งขา ใบตองโปกก็เลยเหลือง ก็เลยลาเนาะ
แม่นครับ
เป็นละดอก
งามคักเนาะนี่แม่
คุณนะป้าด แม่นเบิดตัวนี้
เป็นมันงามเด้อครับเห็ดอันนี้
บ่ขี้หลายเนาะจ้ะ เอ๊ะ รุ่นนี้ 10 ดอก อิ่ม
ดอกพัดกินผู้เดียว บ่เบิด
เหลืองอร่าม ปาดขา
ผัดแซ่บแซ่บครับผม
ผัดใส่ไข่บ่
ผัดใส่
หม้อกระทะบ่
บ่ ใส่หมูใส่ไข่ได้เบิด
จูมเพิ่นซั่นๆ ดอกนี้บ่ได้
ปูนดอกหนึ่ง
สองดอก นี่ค่ะ จุ่มนี่ก็หลายเติบหน่อยเนาะ
อุ้ย เบิ่งใหญ่แฮง เต็มตาพุ้นละ
แม่นบ่
คิดว่า
เต็มตาของท่านให้
เต็ม
มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อสิพามาหาเห็ดอันน่ะ เห็ดนั่นแหละ
ข้างหลังน้องเพ็ญแม่นเบิด เบิด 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 เบิด
ไปเลยอะ
คือครับ แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลยบ่อีแม่ ป๊าดโธ่ เอ้า เก็บทางพี้ไปก่อนติ พี่ทางผมพี่ มดแดงหยิกเลย
ฮะ
มดแดงหยิก
มดแดงไม่ใช่เลยอีก
โอ้โห
เอ้ย ขา
ขางามบ่บาด
แต่อ่อนสอนขา
เก็บเห็ดมันปูงามๆ นำลูกนำหลานเด้อครับ
สิเก็บมา บุ้ย
คักเนาะ
สิเก็บมากับมื้อนี้ล่ะนี่
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
คือคักคือแน่จ้ะ
คัก
จุ่มบักใหญ่เนาะอ้าย
คักอีหลี
เป็นเหงาเลย
หมูแดงก็หลาย
หอมเด้อ
หอมหอมแล้วเห็ด
หอมกว่าเห็ดมันปูอีกแบบหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ
คนละกลิ่น
แม่นจ้ะ คนละกลิ่น
แต่ก็คล้ายกันล่ะ แต่ก็แซ่บคือกันครับผม
เอ้ยค่ะ เอ้า
เอาบ่เบิดเด้อน้องเพ็ญ
เห็นอยู่ เอาดอกนี้ก่อน เสียงปาดขา
กินแห้งเนาะ
ชึบชึบ
ขาแน่นครับผมคันออกใหม่ ขาแน่นขาสวย
เหลือง เหลืองปานขี้หมิ่น
ตัวนี้อยู่ในห่มบ่ สีมันเข้ม
ใบตองบ่ได้ปก
งาไม้งาตอกหลายแน่เด้อครับผม
ออกน้ำปลาหกมาจ้ะ
ครับ
อ๋อ
สุดยอดเนาะ
แม่นจ้ะ
อลังการเห็ดมันปูครับผม เกือบเต็มตาอยู่เนาะ
จุ่มเดียว
กันบอกว่าเต็ม บางเทื่อก็เต็มเด้อครับ บางเทื่อก็บ่เต็มเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่น้องเพื่อน บางหันก็ว่าสิเต็มละ ที่แรกเขามาอู้เป็นตาเลยอันนี้ คาดว่าคาดคะเน
นี่สิบ่รู้
โอ้ยถืออยู่ วันนี้การขาดปานใดดอก เพราะว่าก็จุ่มใหญ่เติบอยู่ นี่สั้น ลมลมลม
ค่อยๆค่อยๆ
เห็นเห็ดแล้วก็ตื่นเต้นครับผม โอ้งามลงลามลงหลุม
บ่
เอาดอกนี้ก่อนมา
เอ้ยจุ่มนี่
นี่เป็นงามๆครับผม
โอ้ย
กล้องก็อยากละลาแน่เด้อครับเพราะว่า เก็บเลยแม่เพราะว่า
เหลืองเป็นดอกไม้ ป๊าดปุ่น
ฝนครับผมน้ำก็ติด
เปียกกล่องเนาะจ้ะ
ชื้นครับผม อยากเต็มกระตายใหญ่ข้างลุมน้องเพื่อนมา
ไป แต่ละดอก
งามบ่
งาม
สุดยอดของความงามครับผม
เป็นไง จูมนี่มาคักค่ะ จูมหนึ่งกับบานหนึ่ง ขาแข็งไปจะจับสบายค่ะ แดงขาหลายเด้อจ้ะ
โอ้คือดอกจังสิ มีแนวกัดแน่เนาะ แต่ก็งามอยู่ครับ
ดอก คนอ้าย เอาตัวได้ก่อน ตัวลุมบ่
เอาโลด
เอ้ย
มื้อนี้มียากันยุงมาจูดน้ำเด้อครับ ยานไข้เลือดออก
ตัวผลต่อ อื้อหักเลิก ดอกเห็ดพี่อ้าย
ฝนก็เศร้าแล้วครับตอนนี้ สองบ่
แม่นจ้ะ
บานใหม่เนาะ
อุ้ยหัก ดอกนี่คือคักจ้ะ
งามคักเนาะ โอ้จุ่มนี่ใหญ่อยู่ โอ้จุ่ม
บ่ทันวิดตองเนาะจ้ะ
แม่
หมูกำผา
อยู่ผู้เดียวเนาะ
แดงขาหลายเนาะจ้ะปาดขา
แม่นครับ มันปูเด้อครับ นี่ดอกหนึ่งน้องเพื่อน
ใช่
นี่ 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 เออนั่นแหละ
โอ้โห โอ้ยขา
งามคักน้องเพื่อน
แม่น ป๊าดแดงจึงคือ
สีงาม
กำลังออกใหม่ก็มี
แม่นครับ
เฒ่าเลยก็มีเนาะจ้ะ
ครับ มีหลายอย่าง ดอกหนึ่งนำน้องเพ็ญ ดอกจิ๋ว เห็ดหยังน้องเพิ่นเครื่องเหลือง
แดงขาม
แดงข้ามเนาะ แดงข้ามเด้อครับครูเพิ่นมาจักเนาะน้องเพิ่น
นี่จ้ะ จุ่มเลย
ไปดอกดีๆนะ
ป๊าดดอกนี้ กำลังเป็นเสือก็มี
เฮ็ดนี่ล่ะเนาะน้องเพิ่นออกเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเพิ่งแดงขาลายนี่แหละ
ป๊าดดอกเห็ด เป็นตัวคำสีแจ๊ดดีเนาะจ้ะ ดอกน้อยก็มีเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ป๊าดมัน
มาขอให้มันปูแล้วครับบาด
ออกใหม่ๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ ดอกงามๆครับผม
ป๊าดขาเป็นไง
ขาวงามเนาะ เป็นตาสะออนแห้งครับ
เฮ้ยขาพี่อ้าย
กระตาที่สองเริ่มแล้วเด้อครับบาดนี้ ที่ดอกนึง
อะไรบ่ดอก
ได้ โอ้ไปตองบัง
ได้แต่ดอก ไปเลย
ดอกงามครับ
ขา
เห็ดมันปูนี่บ่สิต่อไว้ แม่นบ่ พูดดอกหนึ่งไกลๆหมู่
มันบิดไว้ตองอยู่
มื้ออื่นบิดอยู่ดอก โอ้ดอกหนึ่ง มา โอ้นี่นี่ดอกเพื่อน นี่นี่นี่
กำลังหมุนนะจ๊ะ
ผัดแซ่บแซ่บครับผม
สีสวยๆเลยสี
ใส่ไปตองเงืองๆกับแม่นเด้ออีแม่
นี่บ่
บ่นี่นี่นี่นะ
อุ้ย
งามบ่
งาม
งามมาก เอ้ยผมนี่กำลังออกอีหลีรอน
อ่อนซ้อนแต่ขา
กำลังออกเลยครับผม สวยๆเลย
อุ้ย
ไม่เด้งไม่เด้ง
ปลา
อีกดอกหนึงเอาดอกนี้ก่อนเดี๋ยวเอาเทิงๆ นั่น นั่งปรุง ได้เลย
ได้จ้ะ นี่ดอกนึง
โอ้ ลามไปพุ่นเลย นี่เอาดอกไต่ก่อน
กำลังโป่ง
สีเหลืองครับ
โอ้ย เอามาเก็บเล่น จอบ่ เก็บเล่นเฉย
นี่ดอกหนึ่ง
อู้ ขา ดอกกำลังน้อยๆ แกงกะแซ่บเนาะจ้ะ
แกงกะแซ่บครับผม นี่ โอเค
มาพ้อเห็ดละโงกเนาะจ้ะ
หาไปหามาออกนำกันจ้อย
เอาบ่ได้
เอาสองดอก ได้อยู่ดอก
สองดอกออกใหม่
นี่บ่ครับ บานเพิ่นครับ
บานใหญ่ แตกจ้ะ
สีงามงามครับผม เหลือง เหลืองอร่ามเพิ่นว่า ขาขาวๆ บาดนี้
ขาแน่นดีเนาะจ้ะ
ขาใหญ่
อุ้ย ขา มาใส่ละโงกเนาะจ้ะ
ครับ
บ่เอาดอกปอก <laughs> เปื้อนแฮะ จะมันออกเด้อจ้ะ
ครับ โอเค แมงตอมอื้อๆ พี่น้อง เบิ่งนำลูกนำหลานเด้อครับ เห็นบ่น้อครับ
คู่ก็
คู่เนาะ อย่าสั่นติล่ะน้องเพ็ญ ใจเย็นๆ อีแม่ ลูบใจไว้ ลูบใจไว้ ขาเป็นขาเลยบาด
ดอก
พอเฮ็ดละโงกว่ะ อยู่ในป่าบากนี่น้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ครับ สีมันคืองามเลยอีแม่
แม่น ป๊าดขาเพิ่น
สามได้อยู่นี่
ใจดอก
นี่ นี่ ได้บ่น้องเพ็ญ
นี่บ่ โอ้ย ก็ได้แล้วเนาะ พุ่นนะขาเพิ่น
กี่ดอกนึง
โอ้ย
งามคักเนาะ
เอ้ย มีคู่เลย
ครับ ดอกนึง
ไม่ขาสั้นๆ <laughs> นี่ดอกนะ
บ่ทันใหญ่เด้อครับ เห็ดป่านี่
ดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะจ้ะ
ครับ
สีเพิ่น
คักอยู่เห็ดมัน
อีอ้ายดอกนึง
ใช่ เก็บเลยไหม
เห็นบ่ล่ะ
เห็น เห็น
โอ้ย สี
สีงามเนาะ ของหวานเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ ดอกนึง
ดอกงามคัก
ป๊าด ดอกนี่
งามคักเนาะ
นี่เดี๋ยวดอกนึงอ้าย
เฮ้ย
บ่เห็นแล้วเนาะ
บ่ บ่ ดอกน้อยแฮง ข้างเด้อครับ กำลังปลงเนาะ
แม่น มุดดิน
ดอกงามเลย
เพิ่งหวานเด้อจ้ะ
งามครับ สุดยอดเลย อุ้ย กำลังออก
กำลังออก
พี่ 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 เอาเลยเหรอ
บ่ทันวิดตองหน่อยเนาะ
แม่นๆ มื้ออื่น แม่นเลย
ดอกนี้บ่เอา
ดอกน้อยก็มีครับ ผมบ่เอาเด้อครับ ผมเกี่ยวกันเด้อครับ สองดอกก็มี
น้ำ น้ำ
น้ำบ่
ไปบ่ได้น้ำ บ่เห็นแล้วเนี่ย
ดีแฮะ กำลังน้อยๆ หน่อยๆ ครับผม ขางามเนาะ
ออกใหม่
ออกใหม่
ป่านี่เพิ่งออกมาจ้ะ
ครับ อุ้ย
มุดดินออกใหม่
งามแฮงเนาะ
ค่ะ
งามอีหลี นี่
กำลังเกิดหน่อยเนาะ
เอาไว้ซะม่วนนะ งามแฮงเนาะเพิ่น เห็นบ่อีแม่ แม่นเบิดได้ทั้งตีนเจ้าเหยียบไป มันน้อยแฮง เป็นแพเลยครับแพนี่ แม่หานเพิ่นนั่น
ปาดขา
ดอกน้อยๆ แทงใบตองขึ้นมา เห็นบ่ครับ
เห็น
ค่อยๆ เด้อ
มื้ออื่นจะพามาเอา
งามแฮงเห็ดบนดินผม
ออกใหม่
ออกใหม่ล่าสุด
รอบใหม่บ่แม่นป่านี้กำลังออกหลาย
นั่นก็ นั่นก็แม่น หางมันหน่อยแฮง โอ้ยมันงามครับออกใหม่ๆเลยครับผม
หนึ่งขา
เห็ดตะไคร้เด้อครับโอ้ยงามๆเลย บานเพิ่นครับหอมหอม โอ้
อุ้ยสีเนาะจ้ะ
ย ได้ว่านั่น
กำลังขวดเด้อจ้ะ
เพิ่งเหมือกวันนี้
แม่นปุ้ยขาเพิ่น หวานๆเนาะจ้ะ
นี่เห็ดเพิ่งเหมือกหน่อย
ปกไว้
มีแนวกัดแน่น้อยหนึ่งครับผม
แสบคือกันเด้อจ้ะ
แสบอยู่คนนี้แกงใส่หมูก็แสบดีครับ เพิ่งหวานเด้อครับ
อุ้ยสี
ออกน้ำกันเลยกับเห็ดเพิ่งเหมือก
แม่นจ้ะนั่นดอกนึงอ่ะ
เก็บอีกเลย
ขาตันๆ
งามเดินงามเนาะ ฝนตกอีกแล้วเด้อครับบาดนี้
มีอ้ายดอกนึงอ้าย
เก็บเลยไหม
ป๊าดเพิ่นแดงขาลาย
ดอกบานเพิ่นเนาะน้องเพิ่น
บานใหม่เด้อจ้ะ อุ้ยดอก
งามคักเนาะน้องเพิ่น
แม่นจ้ะ หมูขาวเด้อจ้ะ
ครับ ดอกบานใหม่ๆครับผม โอ้โหใครเฮ็ดละโงกเหลืองวะนี่
แม่นจ้ะ
เคยเก็บเห็ดละโงกเหลืองครับนี่พาเบิ่งน้องเพิ่น เหลืองครับ
ไข่หน่อยลายหน่อยอยู่นะจ้ะ
ไข่หน่อยบ่เอาเด้อครับ
เอาแต่พอเอาได้เนาะ
แม่นไข่หน่อยเพิ่น
อุ้ยขา โหดเนาะจ้ะ
แม่น
มีหากงาแฮะ
เรื่องอย่างนี้เด้อครับฝนตกมือเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้ยพุ่นน่ะ เออ
ซองหมดนะ
แม่น
ซองดอกครับ ดอกน้อยดอกหนึ่งเป็นสาม
อุ้ยน้ำ
อุ้ยดอกใหญ่ครับ
แม่นจ้ะเอ้ยดอก สองดอกเด้อจ้ะ มันขาเพิ่นเนาะจ้ะ จ้ะก็ได้เวลากลับบ้านเด้อจ้ะ
ครับผม เบิ่งยอดได้ยอดหวานน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับมื้อนี้
แม่นจ้ะมื้อนี้ก็โศกหมานคือเก่าเด้อจ้ะ
ตานี้มีเห็ดร่วมครับ
แม่นจ้ะมีเห็ดผึ่งแดงขาลายเห็ด ละโงกเนาะจ้ะ
เห็ดเผิ้งหวาน
แล้วก็เห็ดเผิ้งหวาน เห็ด
บดดิน
บดดินก็บ่หลายเนาะจ้ะ ก็เห็ดนาแหลประมาณ 10 ดอกหน่อยๆ เนาะ
ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นละโงกกับเผิ้งแดงเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ล้วนๆ เลยครับ
เป็นเห็ดมันปูเนาะจ้ะๆ
ครับ ล้วน
ขาใหญ่ๆ อวบๆ เด้อจ้ะ
ครับ งามๆ สวย
ๆ แม่น จะเป็นตะผัดตะแกงแฮงเด้อจ้ะ
ครับผม
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจเด้อครับ ขอบพระคุณทุกๆ พื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนสิอำลาพาจากกะ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ ครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ